แกงส้มแตงโมอ่อน แกงส้มแตงโมอ่อนสูตรโบราณหากินยากครับผมมาดูวิธีทำกันเลยอ่ะนี่คือแตงโมอ่อนหาซื้อได้ตามตลาดในในห้างไม่ค่อยมีหรอกต้องตามตลาดแบบนี้ผมนำไปปอกเปลือกแล้วก็ผ่ามาเรียบร้อยแล้วนะครับผมและวันนี้จะแกงคู่กับหมูสามชั้นแบบโบราณเลยครับง่ายๆเลยคุณผู้ชมเพียงแค่มีน้ำแกงส้มตาเชฟบุ๊กนะผมเริ่มจากตั้งหม้อก่อนนะ แล้วก็ใส่น้ำแกงส้มลงไปเขย่าเยอะๆนิดนึงนะครับน้ำแกงส้มตาเชฟบุ๊คพิเศษยังไงต้องบอกเลยว่าไม่มีผงชูรสไม่มีสารกันบูดใส่เนื้อปลาให้แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นอาจจะไม่ใส่เนื้อสัตว์เพิ่มก็ได้แล้วที่สำคัญไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลยเก็บนอกตู้เย็นได้หนึ่งปีเลยนะครับ เก็บถ้าเกิดเปิดแล้วใช้ไม่หมดควรเอาเข้าตู้เย็นนะครับมาดูกันนะครับว่าเนื้อปลาเราเข้มข้นขนาดไหนนี่ เทออกมาเลย นะครับผม โอ้โหนี่นี่ดูความเข้มข้นของเนื้อปลาเรานี่โอ้โหคุณผู้ชมดูสิ ที่ก้นขวดยังอยู่เลยเนี่ยเนื้อปลาเราให้เยอะมากเพราะเราใส่เนื้อปลายี่สกอย่างดีถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ วิธีทำง่ายมาก ตั้งหม้อตั้งกระทะตั้งอะไรก็ได้นะครับใส่น้ำแกงส้มลงไปรอให้น้ำเดือดหลังจากนั้นใส่เนื้อสัตว์ใส่ผักกินได้เลยครับครับใส่น้ำแกงส้มลงไปนะครับพอน้ำแกงส้มเดือดก็ใส่เนื้อสัตว์ได้เลยครับ วันนี้เป็นหมูสามชั้นนะครับหนึ่งขวดนะครับของเราจะทำได้หนึ่งหม้อใหญ่ๆหรือว่าสองชามนะครับอ่าเดี๋ยวรอให้น้ำเดือดก่อนสักนิดนึงเราก็รอให้ให้หมูสามชั้นนั้นสุกสักนิดนึงนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยใส่แตงโมอ่อนตามลงไปครับตอนนี้หมูสามชั้นของเราก็สุกแล้วนะครับผมผมก็จะใส่แตงโมอ่อนลงไปเลยนี่ครับ นี่แตงโมอ่อน นี่ถือว่าเป็นแกงส้มโบราณที่หารับประทานยากนะครับแกงส้มแตงโมอ่อนเดี๋ยวนี้นี่ถ้าไปตามร้านนี่แทบจะไม่มีแล้วเนาะต้องทำรับประทานกินเองครับอ่ะรอให้แตงโมอ่อนนั้นสุกสักนิดนึงนะครับถ้าใครชอบแบบนิ่มๆก็ต้มนานหน่อยแต่ถ้าใช้ชอบแบบกรุบกรอบก็แป๊บเดียวขึ้นได้เลยครับเสร็จแล้วตอนนี้ทั้งหมูทั้งแตงโมก็สุกแล้วนะครับอยากจะเปลี่ยนเป็นเนื้อสัตว์อื่นหรือผักอื่นได้ตามชอบเลยนะครับแล้วก็มาจัดลงชามกันนี่โหชามเราใหญ่มากนะคุณผู้ชมมาดูกันว่า น้ำแกงส้มหนึ่งขวดของเราได้เต็มชามนี้ไหมเยอะจริงๆหนึ่งขวดห้าร้อยมิลลิลิตรครับโอ้โห ลงไปหมดเลยครับโอ้โหนี่น้ำเยอะมากคุณผู้ชม แกงส้มแตงโมอ่อนเสร็จแล้วครับสำหรับใครที่สนใจน้ำแกงส้มตาเชฟบุ๊คนะครับสอบถามกันเข้ามาได้เลยรับรองว่ามีโปรโมชั่นดีๆรออยู่แน่นอนครับ